สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู adjektiv แต่ว่าไหนเอาข้อมูลมาจาก Form i fokus กันบ้างนะคะ ว่าเขาอธิบาย adjektiv หรือว่าคำคุณศัพท์ไว้ยังไงนะคะเพื่อนๆขาเนาะเราไปหามาจากหลาย ๆ ที่นะ แต่ว่าคือข้อมูลมันก็จะแบบว่าเออเหมือนกันนะเพราะมันเป็นหลักไวยากรณ์นะคะเพื่อนๆขาเนาะ เขาได้เขียนว่า adjektiv นะ är ord som beskriver och ger information om substantiv och pronomen ก็คือ คำคุณศัพท์เนี่ยคือเป็นคำที่อธิบายนะ beskriver คืออธิบาย และก็ให้ข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับให้ข้อมูลเกี่ยวกับ substantiv คือคำนาม แล้วก็ pronomen ก็คือ คำสรรพนามนั่นเองคือไปขยายนะไปขยายคำนามและก็คำสรรพนามนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะคือไปให้ข้อมูลให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองไปก็คือไปขยายนั่นแหละเนาะไปขยายไปอธิบายคำนามและก็คำ สรรพนามนั่นเองนะครับเพื่อนๆขา แล้วก็ adjektiv vet stor คือ คำคุณศัพท์เนี่ยคือมันจะอยู่ före före substantiv ก็คือ före คือก่อนอะไรเขาเรียกอะไร จะอยู่คือมันสามารถเขียนได้อ่าสองแบบก็คือก่อนอยู่อยู่อยู่หน้าอยู่หน้าคำ อยู่หน้าคำนาม กับอยู่หลังคำนาม และ คำสรรพนามนั่นเองหรือว่าอ่าอยู่หลัง verb นะบางคำนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะอันนี้คืออยู่อยู่หน้าคำนามนะ Eva och Hasse har en stor bil ก็คือเห็นอันนี้นะ stor ก็คือเป็น adjektiv คือใหญ่นะคือไปขยาย en bil แล้วก็คือรถคันใหญ่นั่นเองก็คือเอียวาและก็ฮันเซนเนี่ยมีรถคันใหญ่นะอันนี้คือ stor ก็คือใหญ่ใช่ไหมใหญ่คือไปขยายรถนะไปขยายรถก็คือ substantiv นะให้มันเห็นว่าเออรถเป็นยังไงล่ะอ๋อรถมันใหญ่นั่นเองก็บ้านขาเนาะ อันนี้คือตัวอย่างที่สองคือ De bor i ett stort hus ก็คือ อ่าอันนี้คือเหมือนกันนะเหมือนอันนี้มัน en ord นะ en ord คือจะไม่มีการเปลี่ยนคือเอาง่ายๆคือ adjektiv จะมีการผันไปตามคำนามนั่นเองนะคะคำนามกลุ่ม en จะไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรคำนามกลุ่ม ett นี่ก็คือจะเติมตัว t นะแล้วก็คำนามที่เป็น plural นี่ก็จะเติมตัว o ไปนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือ ett stort hus ก็คือ hus มันอยู่ในกลุ่มคำนามกลุ่ม ett นะก็คือก็เลยให้เติมตัว t ไปนะเห็นไหมมันก็ไปขยายบ้านนะคือบ้านหลังใหญ่นั่นเองนะคือพวกเขาอยู่อยู่ในบ้านบ้านบ้านเป็นยังไงล่ะบ้านหลังใหญ่นะคือ stort ก็คือไปขยายบ้านนะให้มันเห็นชัดว่าคือมันเป็นบ้านหลังใหญ่นั่นเองเนาะ อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้คือ en ord อันนี้คือ ett ord อันนี้ตัวอย่างที่สามก็จะเป็น plural เนาะ Hasse gillar stora bilar och stora hus ก็คือ Hasse เนี่ยคือชอบนะ ชอบที่รถรถคันใหญ่หลายๆคัน และก็บ้านหลังใหญ่หลายๆหลังนั่นเองนะ อันนี้คือเห็นไหมมันเป็น plural แล้วนะ คือเพื่อนๆกับ bilar ก็คือมากกว่าหนึ่งเนาะ อันนี้คือมันอยู่ในรูปของ plural เนาะ hus ก็คือบ้านหลายหลังนะ บ้านหลายหลังแล้วก็คืออยู่ใน plural คือจะเติมตัว อไปค่ะเพื่อนขาเนาะ ส่วนคำคุณศัพท์ที่อยู่หลังอยู่หลังที่เขียนอยู่หลังคำ substantiv หรือว่าคำสรรพนามหรือว่า verb นะดูตัวอย่างแล้วกันนะ vara คือเหมือนกับอ่าเป็นยังไงนะเป็นยังไงอธิบายว่าเป็นยังไงนะ Vårt kök är modern ก็คือ อันนี้คือ modern ก็คือเป็นซุปอ่าเป็นอ่า adjective adjective ไปขยายอะไรอ่ะไปขยาย kök vårt kök ก็คือครัวของพวกเราเนี่ย modern คือสมัยใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วก็ bli ด้วยนะ bli ก็คือ อ่าก็คือเหมือนกับอ่า vara คืออธิบายยากก็คืออธิบายว่าเป็นยังไงนะก็คือ det har blivit kallt nu på morgnarna ก็คือ kall เนี่ยคือไปขยายคำว่าเป็นยังไงนะก็คือเออ det นะคือมันหนาวนะมันหนาวช่วงอ่าอ่าก็เรียกตอนเช้านั่นเองเนาะ อันนี้คือ ser ut ก็เออดูเป็นยังไงนะดูเป็นยังไงนะ Din hund ser hungrig ut ก็คือหมาของคุณเนี่ยดูหิวนะคือ hungrig เนี่ยคือไปขยายหมานั่นเองนะคะเพื่อนๆขานะเดี๋ยวเรามาต่ออีกนิดเนาะ เรามาต่อกันอีกนะครับเพื่อนๆขานะอันนี้คือตัวที่เป็นแรงเงาสีดำก็แรงเงาสีดำนี่คือไอ้ตรงนี้คืออ่าคำ adjective นะแล้วก็อันนี้คือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นอ่า substantiv นะหรือว่าเป็น pronomen นะเพื่อนขาเนาะอันนี้เป็น substantiv เนาะเป็นสิ่งของนะ substantiv อันนี้คือเป็นสายก็เป็น substantiv เนาะ อันนี้คือ känna sig ก็คือเหมือนกับความรู้สึกนะความรู้สึกต่างๆก็จะเป็นอ่า adjective เหมือนกันหรือว่าคำคุณศัพท์เหมือนกันนะ Magda och Sture känner sig nervösa อันนี้คือ nervous ก็คือแบบว่าเป็นอาการนะเป็นอาการอาการแบบว่า nervous คือเออเออนู่นนี่นั่นนะ <laughs> บอกไม่ถูก nervous คือวุ่นวุ่นวุ่นวายไม่ใช่บอกไม่ถูกนะ nervous สับสนนู่นนั่นเนาะก็คืออันนี้คือไปขยายไปขยาย Magda กับ Sture นะคือไปขยายว่า Magda Sture เป็นยังไงล่ะอ๋อมีอาการก็คือ nervous ก็คือมันก็คือไม่ใช่เครียดเลยนะเออ nervous นะสับสนนู่นนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนขาเนาะนี่ค่ะ adjective มันก็มีแบบว่าเขียนได้ อ่าสองแบบคือแบบที่อยู่อ่ะอยู่หน้า คำนามกับอยู่หลังหรือว่าหรือหลังคำนามหรือว่าคำ สรรพนามนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ และก็เหมือนที่นายบอกนะก็อ่าก็คือจะเขียนได้ทั้ง obestämd form แล้วก็ bestämd form นะ obestämd form คือไม่เฉพาะเจาะจงเนาะ ก็มี n ord คือผันไปตามคำนามเนาะคำนาม n ord จะไม่ต้องเขียนอะไรนะ ett ord ก็เติมตัว t ไปเนาะแล้วก็ถ้าเป็นมากกว่าหนึ่งหรือว่า plural นี่ก็ให้เติมตัว o ไปนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ้าวแล้วก็ถ้าเป็น bestämd form นะ bestämd form ก็มีคำอะไรล่ะคือก็มีคำว่า den นะคือ bestämd form den den นะคือถ้ามันมีคำว่า den มีคำว่า det มีคำว่า dom และก็คำที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะ คือคำ adjective เนี่ยจะลงท้ายด้วย o หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะไปขยายอ่ะ คำนามกลุ่ม n กลุ่ม s หรือว่า plural นะแต่จะลงท้ายด้วยตัว o หมดนะถ้ามีอ่าถ้าถ้ามีคำเหล่านี้อยู่ข้างหน้านะ den นะ den อย่างเช่น den stora matta det stora bordet de stora mattorna นะคืออันนี้อันนี้คือมันนะ bestämd form แล้วไงคือมันเขาเรียกชี้ชี้เฉพาะเจาะจงเนาะคือใช้อ่าแบบว่าแบบเดียวแบบเดียวคือแบบที่ลงท้ายด้วยตัว o เนาะ การที่การแสดงความเป็นเจ้าของก็เหมือนกันนะการแสดงความเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็น min เป็น din เป็น hans hennes หรือว่าอื่นๆนะตามที่นายทำคลิปไปนะก็คือคำ adjective เนี่ยก็จะลงท้ายด้วยตัว o เหมือนกันนะทุกช่องนะ นี่นะคะเพื่อนๆขาคำ adjective นะบางทีมันก็เป็นกลุ่มคำที่มีการผันในมีการผันบางทีมันก็จะทำให้เราอ่ะ สับสนนิดหน่อยนะเราต้องเราการผันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปดู คำอ่ะเขาเรียกเราจะต้องรู้ว่าคำนามเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนก่อนนะอยู่ในกลุ่ม n อยู่ในกลุ่ม s หรือว่าเป็น plural นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าคำนามอยู่ในกลุ่มไหนคือเราก็จะเขียนคำ adjective ผิดได้นะครับเพื่อนๆขามันจะสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะเพื่อนๆขาเนาะในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.